เทศบาลตำบลท่าสะอาด ตั้งอยู่เลขที่ สองสองหก หมู่ เก้า บ้านอุดมพร ตำบลท่าสะอาด อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ มีพื้นที่ทั้งหมด สิบจุดยี่สิบ ตารางกิโลเมตร ยกฐานะจากสุขาภิบาล เป็นเทศบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน ครอบคลุมพื้นที่ เก้า หมู่บ้าน โดยมีอาณาเขต ทิศเหนือ ติดกับบ้านใหม่สามัคคี องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะอาด ทิศใต้ ติดกับบ้านท่าดอกคูณ ตำบลท่ากกแดง ทิศตะวันออก ติดกับบ้านหนองชัยวานใต้ ตำบลโป่งไฮ ทิศตะวันตก ติดกับบ้านตาลเดี่ยว องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสะอาด เทศบาลตำบลท่าสะอาด มีประชากรทั้งสิ้น หกพันหกร้อยเก้าสิบสี่ คนโดยประมาณ งบประมาณในการพัฒนาเฉลี่ยปีละ หกสิบสาม ล้านบาท โดยประมาณ โครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ สภาเทศบาล มีสมาชิกสภาเทศบาลที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมด สิบสอง คน และนายกเทศมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง หนึ่ง คน คณะผู้บริหารประกอบด้วย นายสมศักดิ์ราชชมพู ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลท่าสะอาด นายฉลวยอุดมราบ ดำรงตำแหน่ง รองนายกเทศมนตรีตำบลท่าสะอาด นายนิพนธ์วินโรจน์ ดำรงตำแหน่ง รองนายกเทศมนตรีตำบลท่าสะอาด นายกิติชัยดำจันทร์ ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลท่าสะอาด นางสาวลัดดาข้องดี ดำรงตำแหน่ง เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลท่าสะอาด คณะผู้บริหารมีหน้าที่บริหารในพื้นที่เทศบาลตำบลท่าสะอาด ภายใต้นโยบายตามที่กฎหมายกำหนด เทศบาลตำบลท่าสะอาด มีสมาชิกเทศบาลจำนวน สิบสอง คน แบ่งเป็นสองเขต มีหน้าที่ตราเทศบัญญัติและกฎหมายต่างๆ ควบคุมการปฏิบัติงานของผู้บริหารผ่านสภาเทศบาล โดยมีนายสุรชัยแสงโพ ดำรงตำแหน่ง ประธานสภาเทศบาลตำบลท่าสะอาด นางสาวสุคนธายศแสน ดำรงตำแหน่ง รองประธานสภาเทศบาลตำบลท่าสะอาด และมีนายจักริดทิพย์กัลยา ดำรงตำแหน่งรองปลัดเทศบาล ทำหน้าที่เลขานุการสภาเทศบาล โดยประกอบด้วยส่วนราชการต่างๆ ที่นำนโยบายไปพัฒนาเป็นแผนงานโครงการ และภารกิจในการพัฒนา โดยมีนายสุทธิพงษ์เปรมปัชญา ดำรงตำแหน่ง ปลัดเทศบาลตำบลท่าสะอาด และนายจักริด ทิพย์กัลยา ดำรงตำแหน่ง รองปลัดเทศบาลตำบลท่าสะอาด ส่วนราชการภายในมีหน้าที่ปฏิบัติงานบริการประชาชน และอำนวยความสะดวกรวดเร็วของส่วนราชการ
รวม เจ็ด ส่วนราชการ ประกอบด้วย
หนึ่ง สำนักปลัดเทศบาล โดยมีนายพรหมลินทร์ไปนาน ดำรงตำแหน่ง หัวหน้าสำนักปลัด
สอง กองคลัง โดยมีนางสาวเปรมิกา อินทรจันทร์ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองคลัง
สาม กองการศึกษา โดยมีนายสุนทรพลวงศ์ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองการศึกษา สี่ กองการประปา โดยมีนายวีระศรีนุกูล ดำรงตำแหน่ง เจ้าพนักงานประปาชำนาญงาน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการประปา
ห้า กองสวัสดิการสังคม
โดยมีนายเกษมศักดิ์ ตุพิลา ดำรงตำแหน่ง
ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม
หก กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยมีนายถาวรพลวงศ์ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ็ด กองช่าง โดยมีนายสละคงฤทธิ์ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองช่าง วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลท่าสะอาด ส่งเสริมการยกระดับคุณภาพชีวิต พัฒนาด้านเศรษฐกิจและสังคมวัฒนธรรม มีธรรมาภิบาลในหัวใจ โปร่งใสตรวจสอบได้ ด้านอาชีพ ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่นปลูกยางพารา ผลิตเกลือสินเธาว์
ปลูกอ้อย ปลูกปาล์ม เลี้ยงปลา ทำนาข้าว
กลุ่มเลี้ยงสุกร กลุ่มเลี้ยงปลา กลุ่มสินค้าโอท็อป ได้แก่ หนึ่ง กลุ่มเกลือสินเธาว์ สอง กลุ่มปลาร้า สาม กลุ่มทอเสื่อ สี่ กลุ่มทอผ้า ห้า กลุ่มเลี้ยงไหม หก กลุ่มปลูกข้าวโพด เทศบาลตำบลท่าสะอาด มุ่งมั่นพัฒนาทุกหมู่บ้าน ประสานงานทุกท้องที่ตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อท้องถิ่น ชาวท่าสะอาด เพื่อความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป